ครับผมก็สวัสดีคุณผู้ดูทุกท่านนะครับผมจากประเด็นข่าวใหญ่ที่ทำให้ทั้งโลกนะครับพากันตกใจหลังจากที่มีข่าวลงหนังสือพิมพ์ว่าคณะปฏิวัติเนี่ยครับบุกไปยังมาริจัวและเกิดการต่อสู้กับพลเรือเอกฟูจิโทระและพลเรือเอกเดียวคุกิวและในตอนนั้นนะครับก็ยังไม่เปิดเผยว่ามีใครตายในการต่อสู้นั้นหรือเปล่าแต่ล่าสุดนะครับก็ได้เปิดเผยออกมาแล้วว่าหนึ่งคนที่ตายในนั้นก็คือนาฟาตาลีครอปราราชาแห่งอาณาจักรอาราบัสตาหรือก็คือพ่อของวีวีนั่นเองโดยการตายนั้นนะครับก็ได้โยนความผิดนั้นให้ซาโบว่าซาโบนั้นเป็นคนฆ่าราชาครอบบ้าแต่ถ้าให้มองในมุมมองของแฟนวันพีซนะครับก็คงจะไม่มีคนเชื่อสักเท่าไหร่ว่าซาโบนั้นจะเป็นคนฆ่าคนที่ฆ่าก็น่าจะเป็นพวกคนของรัฐบาลโลกนั่นแหละซึ่งก่อนหน้านี้นะครับมันก็มีมูลออกมาอยู่เหมือนกันในตอนที่ท่านอิมเนี่ยครับปรากฏตัวซึ่งในตอนนั้นนะครับท่านอิมเนี่ยก็ได้ใช้ดาบตัดใบค่าหัวของลูฟี่หนวดดำแล้วก็ใช้ดาบปักลงไปที่รูปของชิราโฮชิแต่รูปที่ท่านอิมถือติดมือไปด้วยนะครับก็คือรูปขององค์หญิงวีวีส่วนห้าผู้เฒ่านะครับก็ได้เข้ามาคุกเข่าถามว่าท่านอิมต้องการที่จะกำจัดใครแต่ในตอนนั้นนะครับก็ยังไม่เปิดเผยอย่างเป็นทางการว่าท่านอิมนี่ต้องการจะกำจัดใครกันแน่ก็เลยมีการคาดเดาออกเป็นสองเสียงก็คือกำจัดชิราโฮชิเพราะว่าท่านอิมนี่มีการปักดาบลงไปที่รูปของชิราโฮชิแต่อีกเสียงนะครับก็บอกว่าคนที่จะถูกกำจัดก็คือวีวีเพราะว่าท่านอิมนี่ถือรูปวีวีไปด้วยจนล่าสุดก็เปิดเผยว่าราชาคอบบ้านั้นตายก็เลยทำให้มั่นใจยิ่งขึ้นว่าคนที่ท่านอิมจะกำจัดก็คือวีวีนั่นเองแต่ถ้าจะให้คาดเดาก็น่าจะเป็นเพราะว่าราชาคอบร้านี่เข้ามาช่วยปกป้องวีวีก็เลยถูกฆ่าตายละมั้งและตั้งแต่ตอนที่กราฟนะครับลงไปส่งราชาเนปจูนอยู่ที่เกาะเงือกก็ได้พูดถึงเรื่องนี้อยู่เหมือนกันว่ามีบางอย่างที่เกิดขึ้นกับอาณาจักรอาราบัตตาแต่จนถึงตอนนี้นะครับก็ยังไม่เปิดเผยถึงสาเหตุที่แท้จริงว่าทำไมราชาครอบบ้านี่ถึงตายเปิดเผยเพียงแค่ว่าราชาคอบร้านะครับเสียชีวิตแล้วโยนความผิดนั้นให้ซาโบเดี๋ยวขอมโนอีกนิดนะครับหรืออาจจะเป็นเพราะว่าตอนที่ชิราโฮชิถูกมังกรฟ้านั้นจับตัวแล้ววีวีเธอกล้าที่จะเถียงเพื่อต้องการจะช่วยชิราโฮชิแล้วหลังจากนั้นท่านอิมเนี่ยครับก็เอารูปของวีวีติดมือไปด้วยซึ่งถ้าจะจับประเด็นเรื่องนี้นะครับก็น่าจะพอเป็นไปได้อยู่แล้วมั้งแต่อันนี้ผมเดาเฉยๆนะครับก็คือว่าท่านอิมนี่ต้องการกำจัดวีวีเพราะว่าวีวีเนี่ยเหมือนจะปากแซบพูดจาใส่พวกชาวมังกรฟ้าก็เลยสั่งให้จัดการวีวีแต่ครอบบ้านั้นเข้ามาช่วยวีวีก็เลยตายเสียเองแต่ที่จริงตัวของราชาครอบบ้านะครับก็ดูเหมือนจะไม่ค่อยถูกใจใครหลายคนอยู่เหมือนกันนะครับผมเพราะว่าราชาครอบบ้าตั้งแต่ไหนแต่ไรเนี่ยก็ต่อต้านพวกเจ็ดเทพโจรสลัดยิ่งเมื่อได้มาเจอกับราชาดิคุที่ถูกเจ็ดเทพโจรสลัดนะครับยึดประเทศเหมือนกันอีกก็ยิ่งทำให้ราชาครอบบ้านี่ไม่ค่อยถูกใจระบอบเจ็ดเทพโจรสลัดแต่ที่จริงนะครับก็ไม่ใช่แค่ว่าตัวราชาครอบบ้าหรอกที่ไม่ค่อยถูกใจชาวมังกรฟ้าหรือพวกราชา ตระกูลอื่นๆแต่มันเป็นมาตั้งแต่ตระกูลนาเฟตาลีเลยคือเดิมทีนะครับตระกูลเนเฟตาลีนี่ก็เป็นหนึ่งในยี่สิบราชวงศ์ที่เป็นผู้ก่อตั้งรัฐบาลโลกตั้งแต่ช่วงแปดร้อยปีก่อนซึ่งพวกราชวงศ์เหล่านั้นนะครับก็ได้สถาปนาตัวเองขึ้นเป็นชาวมังกรฟ้าผู้อยู่เหนือกฎเกณฑ์ของโลกแต่ว่าตระกูลเนเฟตาลีนะครับไม่ได้ต้องการที่จะเป็นชาวมังกรฟ้าก็เลยลงมาอยู่ที่เมืองทะเลทรายอาราบัสตาตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาจนมาถึงปัจจุบันนี้ซึ่งแน่นอนครับว่าพวกชาวมังกรฟ้านี่ไม่ถูกใจแน่ๆมองว่าพวกเนเฟตาลีเนี่ยมันโง่อะไรอย่างเงี้ยประมาณเหมือนกับพ่อของโดฟามิงโกหลังจากที่ลงจากตำแหน่งชาวมังกรฟ้านะครับก็ถูกรังเกียจจากชาวมังกรฟ้านี่ทันทีคือพวกมันมองว่าไม่ใช่พวกเดียวกันกับพวกมันแล้วซึ่งเรื่องนี้นะครับก็อาจจะมีส่วนที่ทำให้มีการไม่ค่อยชอบตระกูลเนเฟตาลีจนลามมาถึงการสั่งฆ่าคนของตระกูลเนเฟตาลีก็อาจจะเป็นได้นะครับผมแล้วก็ได้โอกาสประจบเหมาะที่คนของคณะปฏิวัตินี่มาที่มาริจัวพอดีพอฆ่าเสร็จเนี่ยก็โยนความผิดให้ซาโบซะเลยเพราะว่ายังไงราชาครอบบ้านะครับก็คือพระราชาถ้าคนภายนอกนี่รู้ว่ารัฐบาลโลกนี่เป็นคนฆ่ามันก็จะเสียภาพลักษณ์อะไรประมาณนี้อันนี้ก็เป็นการคาดเดาของผมอีกแล้วนะครับผมเพราะว่าตอนนี้เนื้อหานะครับยังไม่เปิดเผยว่าทำไมราชาครอบบ้านี่ถึงตายคือย้ำอีกครั้งนะครับว่านี่คือการมโนของผมล้วนๆก็รอติดตามกันต่อไปนะครับเพราะว่าความจริงมีเพียงหนึ่งเดียวก็คือรอให้เนื้อเรื่องนั้นเปิดเผยออกมาก่อนนะครับผมโอเคครับผมก็มีเพียงแค่นี้นะครับผมเรื่องราวที่จะมาฝอยในวันนี้สุดท้ายนี้ก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามาดูคลิปของเราอย่างไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องของเราด้วยนะครับผมสวัสดีครับ